สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาย้ายไอ้ต้น นี่ต้นอะไรก็เรียกต้นอะไรนะไอ้ผักชีใบเลื่อยเอามาจากข้างล่างนี่แหละผักต่างแดนเป็น จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยได้ บำรุงมันเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะใส่แบบธรรมชาติ ใส่ผลไม้หมักมั่งอะไรน้ำหมักผลไม้ เดี๋ยวจะพาน้อง มาอยู่ที่ร่ม นี่พี่น้องจะย้าย ให้น้องอยู่ในกระถางเพราะว่า โอ้ยกล่องเด้อพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่นี่ นี่พี่น้องดินข้างล่างมี ไส้เดือนเลยเด้อนี่นี่ไส้เดือนนี่เห็นไหม ไส้เดือน ดินที่หมักไว้ข้างล่างหมักผลไม้หมักใบหญ้า ต่างแดนมันก็มีอยู่ดินเลยเราก็ต้องซื้อนะ ขอโทษเด้อมือกล้องบ่ค่อย <laughs> มือกล้องไม่ค่อยไอ้นี่ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ยังไม่เก่งนะจ๊ะ ขอโทษขออภัย เราจะย้ายน้องมาอยู่กระถางข้างบนนะจ๊ะ เพราะว่า ต่างแดนมัน จะหนาวน่ะ จะหนาวมากเลย ก่อนจะลงเราต้องรดน้ำก่อน ให้มันชุ่ม ใส่กระถางน้อยจ้ะ <laughs> โอ้ยเนาะ ใส่กระถางน้อย นี่น้อง น้องจะลงดินแล้ว เห็นบ่นอ กล้องนี่ เห็นบ่นอ เราก็เอาลงอย่างนี้เลยจะง่ายๆนี่ มันปลูกยากมากเลยนะนี่ตั้งหลายปีเลยยังไม่ ได้กินมั่งอยู่มันเป็น อันนี้รุ่นก่อนนี่ รุ่นก่อนเอาขึ้นมาแล้วมันเริ่มแตกใบ นี่มันชอบร่มนะมันชอบที่ร่ม ผักชีใบเลื่อยมันไม่ ชอบอยู่ในแดด ก็เอาลงอย่างนี้เลยจ้า เพราะว่า ลงเบียดเบียดหน่อยเพราะว่า มันไม่มีพื้นที่นะจ้า มีพื้นที่จะวาง เสียบไว้พอ ปีหน้าเราก็เอาลงดิน นี่ผักชีจ้ะเพาะไว้มันกำลังงาม ผักชีไทยนะนี่ ผักชีไทยจ้า ทางนี้คะน้าข้างหลังเห็นไหม คะน้าไทย จะเอาผักไทยมาเก็บไว้ในนี้นะคะ นี่ในนี้ แต่ไม่เยอะหรอกจ้า พอได้กิน <laughs> อากาศวันนี้โห แบบ เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยว แดดออกเดี๋ยวหนาว ใส่นอกผ้า อันนี้บ้านอะไรเป็นบ้านเล็กๆแฟนซื้อให้เป็นพลาสติก จะปลูกพอได้กินอันนี้ผักอากาศขาวกำลังเพาะ <coughs> เดี๋ยวนะ กี่นาทีแล้วนี่ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะใหม่ต่างแดน ใหม่สะใภ้อิตาลี ฝากติดตามด้วยนะคะ <laughs> อันนี้ต้นขึ้นช่ายหน่อยนี่ครับ ลูกเยอะมากเลยข้างล่างเลยเอามาขึ้นมา3-4ต้น มันก็ปลูกยากนะคะผักต่างแดนเอาใจยากมันหนาวมันร้อน เดี๋ยวแต่ผักไทยมันชอบอากาศร้อนเนาะ ผักบางอย่างมันก็สู้อากาศร้อนแต่บางอย่างมันก็หนาวมันก็ตายอย่างผักบุ้งนี่ ผักบุ้งนี่ ไม่รู้จะรอดไม่รอดนะคะหนาวมันช่วงนี้มันหนาวมันหนาวมาก เอาน้องขึ้นมาได้แค่นี้ <laughs> ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันหลังจะทำคลิปใหม่ช่วงนี้จะยุ่งๆหน่อยไม่ค่อยได้ทำคลิป <laughs> ยังงงๆอยู่ค่ะว่าเราจะลงคลิปอะไรดีแต่ช่วงนี้จะ มีเที่ยวบ้างมี ปลูกผักบ้าง <laughs> ปลูกผักต่างแดน <laughs> ก็กำลังทดลองอยู่ว่าผักไหนที่มันทนกับอากาศ ผักไหนที่มัน สู้อากาศหนาวไม่ได้แต่ผักชีเนี่ยไว้ข้างนอกก็มีนะคะ2กระถาง สวยผักชีหน้าหนาว ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากติดตาม ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเลยอย่าเทกันนะคะ <laughs> ใหม่สะใภ้อิตาลีจ้ะขอบคุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยวดูวิวสักหน่อย แล้วก็พอนะคะ นี่วิวหลังบ้านจ้า ระเบียงหลังบ้าน บ้านสองชั้นสามชั้น บ้านไม่ใหญ่ละค่ะ แต่คืออยู่กับพี่กับน้องแต่แฟนเขาอยู่ข้างบน bye bye วันหลังจะทำคลิปใหม่นะคะ ฝากแค่นี้แหละค่ะ พูดมากเดี๋ยวเพื่อนรำคาญ <laughs>